เห็นเขาบอกว่าประเทศไทยเข้าหน้าหนาวแล้ว เจ๊ก็เลยพามาเที่ยวอีเวนต์กลางแจ้ง ไหนดูสิหนาวกันแค่ไหน หนาวจนเหงื่อแตกเหงื่อแตน หนาวจนไม่มีใครเงยหน้ามาสู้แสงกันเลยทีเดียว
ภารกิจรับสมัครแฟนดอมครั้งนี้
เห็นสภาพแต่ละคนแล้วเจ๊สงสารสงสาร เป็นไงกันบ้างล่ะคะ อากาศวันนี้
ร้อนแบบเต็มคาราเบ้ลมากครับ
โอ้โห ร้อนเต็มคาราเบ้ลไปเลยค่ะ
โอ้ยค่ะ จะบอกให้ค่ะว่าวันนี้อากาศมันร้อน ร้อนแบบไหนคะ ร้อนเต็มคาราเบ้ลเลยค่ะ ร้อนแบบไหนคะ ร้อนเต็มคาราเบ้ลเลยค่ะอ้อ อ้อ
ร้อนร้อนร้อนจากข้างใน อยากมีเธอมาเคียงไกล แค่มีเธอช่วยคลายดับ
อ้อ อ้อ
เชื่อแล้วค่ะ ว่าเต็มคาราเบ้ลจริงๆ อย่างว่าแหละค่ะ ประเทศไทยเรามีแค่สองฤดู คือร้อนมากกับร้อนน้อย
ร้อนร้อนให้ฉัน
เต็มคาราเบลไหมนะ มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
อ้อ อ้อ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ